ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อจากเมื่อตอนที่แล้วนะครับ เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราก็ติดตามกันว่าตอนนี้เราสถานการณ์โควิดเป็นอะไรบ้าง แล้วโควิดมันกระทบอะไรกับการใช้ชีวิตของเราครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้ติดตามข่าวนะครับ ข่าวใน YouTube เนี่ยตอนนี้ประเทศไทยก็ติดไปแล้ว40เสียชีวิตไปแล้ว 41 คนนะครับ ก็ประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาผมก็ไปตามดูว่าตอนนี้ประเทศไทยนะครับ จากเว็บไซต์เดิมนะครับ เว็บไซต์ไทย RSC นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ มีคนเสียชีวิตอยู่ 18 คนวันนี้ ถ้าดูจากสถิตินะครับสถิติคนที่เสียชีวิตบนท้องถนนช่วงปีนี้นะครับ ช่วงปีนี้ตั้งแต่เดือน8วันที่ 8 เป็นต้นไปนะครับ ก็ 40 20 40 30 นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง 7 วันอันตรายตามที่เราเคยได้ติดตามกันนะครับ ก็คราวนี้ก็น่าสนใจว่าจากโควิดเนี่ยทำให้รัฐบาลเนี่ยเขาประกาศมาตรการเพื่อลดการเดินทาง เราตามไปดูประสิทธิผลนะครับว่าตัวมาตรการที่กำหนดนั้นเนี่ยมันทำให้ผลลัพธ์มันต่างไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็มีสถิติครับ สถิติน่าสนใจ เป็นสถิติผู้เสียชีวิต7 วันอันตรายเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ดูตัวเลขกันดีกว่าครับ 7 วันที่ว่าตอนนี้เข้าวันที่ 6 แล้วนะครับ สีฟ้าเนี่ยเป็นปี 2019 ก็มีผู้เสียชีวิตประมาณสัก 60 50 60 70 80 90 เกือบ 100 แต่ปีนี้ครับมีมาตรการของภาครัฐจากโควิดนะครับ คนเสียชีวิตก็ประมาณสัก 20 ไม่ถึง 30 ประมาณ 30 นิดๆ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าการที่เราจำกัดการเดินทางเนี่ย เราก็จำกัดทางด้านการทำธุรกิจนะครับทำให้เกิดปัญหาตามมาเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ก็จะเห็นได้ว่ามันมีปัจจัยบางอย่างนะครับ ที่จะทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตลดลง อย่างที่กล่าวถึงเมื่อวานนี้ว่าเรื่องตัวมาตรฐานความปลอดภัยบนท้องถนนเนี่ย ก็มันเป็นเรื่องการจัดการนะครับ เพื่อทำให้องค์กรได้บรรลุเป้า นะครับ เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน ผมก็ถือโอกาสนี้นะครับ มาแลกเปลี่ยนกัน ว่า ทำความรู้จักว่ามาตรฐานนี้มันคืออะไร แล้วมันเอาไปใช้ได้อย่างไรบ้าง มาตรฐานมันฉลาดแค่ไหนนะครับ แล้วมันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะครับ กับสถานการณ์ณช่วงเวลานี้ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่า จากที่ทางรัฐบาลได้มีการกำหนดมาตรการต่างๆ มันสะท้อนถึงผลลัพธ์อะไรบ้างนะครับ ก็มีอะไรเปลี่ยนไปปีนี้ รัฐบาล กำหนดหลายอย่างนะครับ ผลลัพธ์ต่างไปเยอะเห็นไหมครับ ก็มาดูมาตรฐานระบบการจัดการกันดีกว่า เราอาจจะรู้จัก ISO 9000 นะครับ เพื่อคุณภาพเพื่อความพอใจลูกค้า ISO 14000 เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อปกป้องสิ่งแวดล้อม ISO 39001 ครับ เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน เพื่อใครครับ เพื่อชีวิตคนทุกคนบนท้องถนนนะครับ มาตรฐานฉบับนี้ มาตรฐานฉบับนี้เนี่ยใช้กับทุกองค์กรทุกประเภททุกขนาด นะครับ มีทุกบทบาทบนท้องถนนได้หมดเลย ซึ่งประเทศไทยนะครับ ก็ถ้าไปเสิร์ชใน Google นะครับ เราก็จะพบว่ามีมอก.ครับ มก. 39001 ปี 2556 นะครับ ก็ประกาศเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ก็เป็นมาตรฐาน ถ้าเราคลิกเข้าไปดูครับ ผม ลองชวนเราให้คลิกเข้าไปดูครับ ว่าเนื้อข้างในเป็นไงบ้างนะครับ ก็ของเราก็ได้ประกาศแล้วนะครับ เราได้เอามาใช้งานได้ ส่วนของ BSI ก็ได้ออกมาตรฐานของประเทศอังกฤษนะครับ เป็น BS ISO 39001 2012 เราก็มารู้จักกับมาตรฐานสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าจุดที่มาตรฐานได้ถูกออกแบบมาอย่างผ่าน การกลั่นกรอง เลือก best practice ที่ดีมานะครับ ว่ามันคือเรื่องอะไรบ้าง มาตรฐานฉบับนี้เนี่ยทำเพื่ออะไรนะครับ ทำเพื่อให้ องค์กรเนี่ยได้นำกฎหมายไปใช้ นะครับอย่างมีประสิทธิผล นะครับ เพื่อให้องค์กรบรรลุเป้าหมายของตัวเอง ก็อยากจะลดอุบัติเหตุลดความเสียหาย เพื่อสังคมชุมชนครับ สังคมชุมชน ต้องดีต้องปลอดภัย ดังนั้นในมาตรฐานจะถูกเขียนให้มองรอบด้านนะครับ มาตรฐานเนี่ยก็อยู่บนพื้นฐานของระบบการจัดการปกติ Plan Do Check Act นะครับ Planning เนี่ย ก็ที่สำคัญของมาตรฐานคือการกำหนดสมรรถนะ นะครับกำหนดสมรรถนะความปลอดภัยบนท้องถนน กำหนดปัจจัยที่มีผลต่อความปลอดภัยบนท้องถนน ได้มีการประเมินคัดเลือกแล้วก็ นำไปสู่การกำหนดการจัดการเพื่อให้สมรรถนะนั้นดีขึ้น นะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ต่างจากมาตรฐานอื่นๆนะครับ ทำก็คือนำผลการวิเคราะห์ประเมินที่ได้นั้นไปกำหนดการควบคุมการปฏิบัติเพื่อให้มันบรรลุผลซึ่งความปลอดภัย นะครับเช็คคือมีการวัดประเมิน ติดตามนะครับดูผลลัพธ์ ผลนั้นก็นำไปสู่การปรับปรุงนะครับเพื่อการปรับปรุงแก้ไขก็เป็น Plan Do Check Act โดยทั่วไป รายละเอียดที่ต่างจากมาตรฐานอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการอธิบายว่าสมรรถนะ บนท้องถนนความปลอดภัยท้องถนนคืออะไรบ้าง แล้วกระบวนการในการวางแผน ต้องวางแผนอย่างไร มาตรฐานฉบับนี้ให้มีการทบทวน สถานะก่อนหน้าคือดูเบสไลน์ว่า องค์กรเนี่ยมีปัจจัยเรื่องความปลอดภัยด้านใดบ้างที่ มีสถานะดีไม่ดีอย่างไรมีโอกาสในการปรับปรุงควบคุมอย่างไรบ้าง นะครับ ซึ่งในตัวมาตรฐานเนี่ยก็ได้ให้ไกด์ไลน์ไว้พอสมควรนะครับ โอเค ปัจจัยสำคัญเรื่องความปลอดภัยท้องถนนนะครับ มันคงไม่พ้นคือความเร็ว นะครับ ว่าเราก็มีอุบัติเหตุเยอะเกี่ยวกับความเร็ว แอลกอฮอล์ครับประเทศไทยเนี่ยสาเหตุอันดับหนึ่งเลยมาจากแอลกอฮอล์สารเสพติด นะครับ มาจาก การใช้อุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆอุปกรณ์ความปลอดภัยช่วยลดอันตรายได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ป้องกันว่าไม่ให้เกิด ครับ รวมถึงการสวมหมวกนิรภัยนะครับว่าการใช้โทรศัพท์ อุปกรณ์ต่างๆเพื่อดึงความสนใจ นี่เป็นปัจจัยหลักๆที่เราได้สัมผัสเห็นนะครับได้เห็นว่ามันเกิดขึ้นจริง ในมาตรฐานครับผมขออนุญาตเอามาตรฐานมาให้ดู ตัวมาตรฐานเนี่ยแบ่งปัจจัยความเสี่ยงเป็น3เรื่องนะครับ ปัจจัยเรื่องแรกคือปัจจัยสัมผัสความเสี่ยง ปัจจัยสัมผัสความเสี่ยงคืออะไรคือยิ่งอยู่บนถนนนาน คุณยิ่งเสี่ยง นะครับเช่น ปริมาณรถที่วิ่งระยะทางที่วิ่ง หรือคุณบรรทุกอะไร ถ้าบรรทุกวัตถุอันตรายก็เสี่ยงหน่อย ตัวมาตรฐานก็จะบอกว่า ให้วิเคราะห์ว่ามีปัจจัยเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนมีโอกาสในการควบคุมปรับปรุงอย่างไรบ้าง อันที่2นะครับเป็นปัจจัยที่เป็นผลลัพธ์ คือเป็นผลลัพธ์ที่วัดได้จาก ความปลอดภัยทางถนนเช่น การบาดเจ็บรุนแรงหรือการเสียชีวิต ก็ให้วิเคราะห์ประเมินว่าปัจจุบันนี้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้าง ที่สำคัญครับมาตรฐานฉบับนี้ ได้มีการให้ไกด์ไลน์ของปัจจัยระหว่างกลางครับ คือปัจจัยระหว่างกลางคือ เมื่อเราไปสัมผัสถนน แล้วเราก็จะมีปัจจัยที่จะผลักดันทำให้เกิด ผลลัพธ์ คือความสูญเสีย ปัจจัยระหว่างกลางมีอะไรบ้างนะครับ มาตรฐานได้เขียนไว้เยอะมากนะครับหลายตัวงั้นเราเข้าไปดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ปัจจัย เรามาดูดีกว่าว่ามาตรฐาน ฉบับนี้ ได้ กำหนดว่าต้องมีการ กำหนดปัจจัยที่เกี่ยวกับสัมผัสความเสี่ยง ในที่นี้คือการเดินทาง ปีนี้ครับ COVID-19 เนี่ยครับ ทาง ภาครัฐ จำกัดการเดินทางเกิดการล็อกดาวน์เกิดการ เคอร์ฟิวเกิดขึ้นเกิดการ กำหนดให้ผู้โดยสารนั่งห่างกัน ก็ทำให้ปัจจัยสัมผัสความเสี่ยงมันลดลงเยอะมาก ปัจจัยหนึ่งที่เราคิดว่า นะครับ ที่ผมคิดว่ามันเกิดอุบัติเหตุลดลงเนี่ยส่วนหนึ่งคือเวลาบนท้องถนนของคนเนี่ยลดลง นะครับ ในการบริหารจัดการเพื่อความปลอดภัยเนี่ย ถ้าเราลดปัจจัยสัมผัสความเสี่ยงได้เราก็จะลด โอกาสที่จะเกิดได้ นะครับ ก็น่าคิดนะครับว่าเราจะลดการใช้ถนนได้อย่างไร อ๋อเราก็เลยมีทำงานที่บ้านนี่ครับ เราจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับความเสี่ยงนั้นๆนะครับ อันที่สอง ปัจจัยสุดท้ายคือการบาดเจ็บเสียชีวิต ปีนี้ ก็จากสถิติก็ดูดีขึ้นแต่ว่าปีนี้จากโควิดก็ไม่ได้บอกอะไรเรา แต่ปัจจัยระหว่างกลางครับปัจจัยระหว่างกลางเนี่ยคือหมายความว่า เมื่อเราไปสัมผัสถนนแล้ว ปัจจัยระหว่างกลางจะผลักดันทำให้เกิด อันตรายอุบัติเหตุนะครับ ปัจจัยระหว่างกลางของมาตรฐานนี้มีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ว่าออกแบบถนนที่ปลอดภัย ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของ หน่วยงานภาครัฐนะครับ เป็นการออกแบบทางวิศวกรรมการใช้ถนนอย่างเหมาะสมก็เป็นการบังคับใช้รถให้เหมาะสมกับประเภทถนน รถใหญ่ถนนใหญ่ถนนเล็ก นะครับ การใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล ใช้ซีทเบลท์ใช้หมวกนิรภัย การใช้ความเร็วที่ปลอดภัย ประเทศไทยก็กฎหมายกำลังจะแก้อยู่นะครับให้ความเร็วได้เยอะขึ้น แต่สำหรับคนไทยครับ ปัจจัยที่เกิด กับความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆก็คือ ความไม่พร้อมของร่างกายเช่นการเหนื่อยล้า การดื่มแอลกอฮอล์มึนเมา โควิดปีนี้ครับงดขายแอลกอฮอล์ครับ ทำให้ ดูเหมือนสถิติความปลอดภัยเราเนี่ย ดีไปทุกอย่างเลย เพราะปัจจัยสำคัญเราได้ถูกจัดการแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรางดอย่างนี้ตลอดไปผมว่าสังคมวัฒนธรรมเราเปลี่ยนไป นะครับแต่ว่ามันก็เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า ใน การ ที่ผู้ขับรถนะครับคนขับเนี่ย ไม่สามารถควบคุมรถได้ เนื่องจากแอลกอฮอล์นะครับความไม่พร้อมเนี่ย มีโอกาส ที่สัมผัสได้ง่ายนะครับเกิดได้ง่าย ตอนนี้ในมาตรฐานยังบอกว่า ให้พิจารณาปัจจัยของการวางแผนการเดินทางเราจะเดินไปที่ไหนบ้าง เราจะเดินไปเส้นทางไหนเวลาไหนอย่างไรสภาพการจราจรเป็นยังไงบ้าง ให้พิจารณาว่ารถพาหนะที่ใช้ยังปลอดภัยไหม มาตรฐานยังให้เราดูว่าเรามีการกำหนดการขับขี่ที่เหมาะสมถูกต้องถูกประเภทไหม นะครับ แล้วก็ มาตรการของการควบคุมรวมถึงมาตรฐานของการ จัดการเรื่องการเกิดอุบัติเหตุ โควิดปีนี้ครับ รณรงค์งดเดินทาง เราก็ แทบไม่ต้องสัมผัสปัจจัยเหล่านี้เลยนะครับ โอเค สำหรับรายละเอียดของมาตรฐานนะครับก็ศึกษาได้ใน Google ครับ พอดีผมเนี่ยอยากจะชวนคิดนะครับ ซึ่งถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ก็ติดต่อไปได้ นะครับ สำหรับผมนะครับ ผมเนี่ยก็ เรามาแลกเปลี่ยนกัน นะครับก็จะเห็นได้ว่า ไอ้ตัวมาตรฐานเนี้ย ก็เป็นมาตรฐานเป็นมาตรฐาน ISO ตัวหนึ่งซึ่งให้ guideline ไว้ค่อนข้างดีนะครับ เวลาเราทำระบบ ISO แต่ละระบบเนี่ยเราก็จะมีการวางแผนระบบ เช่นการประเมินประเด็นปัญหาสิ่งแวดล้อมประเมินความเสี่ยงความปลอดภัย ก็จะพูดไว้คร่าวๆเฉยๆ แต่มาตรฐาน 39001 เนี่ย ได้ระบุ guideline ของ ปัจจัยความปลอดภัยท้องถนนเพื่อให้องค์กรได้ไปทบทวนสถานะ เพื่อหาโอกาสในการที่จะปรับปรุงปัจจัยให้มันดีขึ้น เมื่อปัจจัยมันดีผลลัพธ์มันจะดี พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะครับทุกอย่างมีเหตุปัจจัย มาตรฐานเนี่ย ได้กำหนดให้เรา เลือกปัจจัยในการที่จะควบคุมแล้วก็ กำหนดการปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วก็วัดสมรรถนะนั้นเพื่อพิสูจน์ว่า เราจะ สามารถ ใช้ถนนอย่างปลอดภัยด้วยการลดปัจจัยต่างๆวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ผมก็พยายามเข้าเนื้อหาเนาะ มันอยากจะบอกในสิ่งที่ดีนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราคุยกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับผม